สวัสดีครับ FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ หลังจากที่มีกระแสดราม่านะครับอย่างร้อนแรงเลยเนาะ 2-3 วันที่ผ่านมานี่นะครับ เกี่ยวกับวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ที่มี ผู้คน บางกลุ่มบางคนนะครับบังอาจนะครับเปลี่ยนสคริปต์ โดยไม่บอกผู้บริหารรับทราบนะครับ ปัญหาทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็ได้กระจ่างโจ่งแจ้งแล้วนะครับหลังจากที่มีการประชุมหารือกันเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ FC ก็คงกระจ่างแจ้งในใจกันหมดแล้วนะครับ สำหรับศิลปินในองค์กรทุกๆคนนะครับต่างมีความสุขนะครับ แต่ละคนนี่ก็มีความรักความสามัคคีกลมเกลียวกันนะครับ FC ทุกๆท่าน ดังที่พ่อโจเนาะบอสโจยมนินทร์นะครับได้ออกมาโพสต์ แบบนี้นะครับ พ่อไม่เคยปิดกั้นดับฝันใครพ่อรักทุกคน เดี๋ยววันที่ใช่ในเวลาที่เหมาะสมสิ่งดีงามจะเป็นตัวจัดสรรเองขอให้ทุกคนสร้างตัวตนพัฒนาตัวเองวันข้างหน้าจะเป็นของหนูสู้ๆนะเด็กๆทุกคน พ่อขอเป็นกำลังใจส่งพลังเติมฝันให้ทุกๆคนสู้นะ นะครับและอีกโพสต์หนึ่งครับบอสโจก็โพสต์ขึ้นมาอีกบอกว่า ศิลปินลูกเต้าน่ารักทุกคน อย่าต่อว่าศิลปินในทางลบๆเลยนะครับสงสารเด็กๆเขามา เดินตามความฝันช่วยครอบครัวเลี้ยงชีพทำมาหากินผมยัง การันตีลูกๆน่ารักกันทุกคนนะครับ ไอ้เรื่องที่ บอสโจไม่อยากให้ใครด่าศิลปิน ในองค์กรของสาวน้อยลำเพลินโชว์หรือว่าองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ FC ทุกท่าน อันนี้มันก็แล้วแต่ตัวของศิลปินท่านนั้น นะครับแล้วก็ FC ของศิลปินท่านนั้นๆนะครับว่า ทุกคนนี่จะอยู่ในครรลอง ความถูกต้องหรือไม่นะครับอันนี้มันโทษไม่ได้นะครับ ที่คนมาด่า คนมาตำหนินะครับมันต้องโทษมันต้องดูที่ศิลปินขององค์กรด้วยนะครับ แล้วก็สิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยก็คือบรรดา FC ต่างๆนะครับ FC ที่คิดลบ ของศิลปินนะครับ ที่คิดว่าศิลปินของตนเองนี่เด่นดังนะครับ น่าส่งเสริมแล้วทำไมผู้นำองค์กรไม่ยอมส่งเสริมเสียทีนะครับก็เลยมีอคติต่อผู้นำองค์กรนะครับ ก็เลยไปชอบไปแซะศิลปินตัวชูวงของวงหนึ่งนะครับซึ่งศิลปินตัวชูวงของวงหนึ่งนี่ เป็นแม่เหล็กนะครับแม่เหล็กดึงดูดเงินทองเข้าสู่องค์กรนะครับ FC ทุกๆคนก็ย่อมรู้นะครับ FC แต่ละท่านแต่ละคนแต่ละศิลปินนี่เขาจะมีคนรักของเขานะครับ ในเมื่อคุณไม่อยากให้ใครมาด่ามาแซะนะครับ มาด่าศิลปินในองค์กรของตนเองนะครับ คุณต้องบอกให้ศิลปินของคุณขององค์กรนี่แหละครับ ต้องรู้จักทำตัวทำยังไงนะครับ นิสัยใจคอพฤติกรรมต่างๆ ของการกระทำของศิลปินแต่ละท่านเนี่ยนะครับ ควรจะทำยังไงให้อยู่ในกรอบนะครับ FC ของตนเองนี่มาละลาบละล้วงนะครับ สั่งสอนในสิ่งที่ ไม่ดีนะครับ ส่งเสริมในทางที่เสียหายต่อองค์กรนะครับ ต่อตัวศิลปินเอง แต่ศิลปินกลับเฉยเมยนะครับ ไม่มีการห้ามปราม FC ของตนเองเลยนะครับ อย่างนี้มันก็โทษไม่ได้นะครับ ที่จะต้องมีการบูลลี่ มีการโต้ตอบจาก FC อีกฝั่งหนึ่ง นะครับ คนที่เขารักศิลปินท่านนั้นนะครับ มันต้องพิจารณาเป็นตัวตัวนะครับ ตัวบุคลิกของศิลปินนั่นแหละครับ บอสโจก็รู้แล้วครับ บอสโจผู้เป็นผู้นำองค์กรย่อมรักศิลปินในองค์กรทุกคนนะครับ ย่อมที่จะส่งเสริมศิลปินของตัวเองทุกๆคน แต่นะครับมันมีข้อแม้อยู่อย่างเดียวนะครับ หากว่าศิลปินท่านนั้นมันยังไม่มีแสง ไม่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ตาแก่ FC แก่มวลชน แก่สื่อต่างๆ ในโลกโซเชียลหรือว่าสื่อต่างๆ ที่สปอนเซอร์จะเข้าหามันไม่มีนะครับ ไม่มีแสงจุดนั้น ผู้นำองค์กรก็ย่อมจะต้องพิจารณาในการที่จะ ดันนะครับ มันก็ต้องเก็บไว้ก่อนนะครับ ในเมื่อศิลปินคนนั้นมันไม่มีแสงนะครับเขาก็ต้องเก็บไว้ ส่วนศิลปินคนไหนที่กำลังมีกระแส มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ ผู้คนชื่นชอบ FC ส่วนใหญ่ให้ความสนับสนุนสื่อทีวี สปอนเซอร์หลักนะครับ ไม่ว่าจะไปทางไหนมีแต่คนห้อมล้อมให้การต้อนรับนะครับ ศิลปินแบบนี้นะครับ คือศิลปินแม่เหล็กที่ดึงดูด FC ดึงดูดเงินทองเข้าองค์กรนะครับ ศิลปินที่มีลักษณะแบบนี้ ย่อมเป็นที่ ต้องการของ ผู้นำองค์กรนะครับ ผู้นำองค์กรต้องสนับสนุนศิลปินแบบนี้ขึ้นมานะครับ ถ้าหากว่าผู้นำองค์กรไม่สนับสนุนศิลปินที่มีแสง ขึ้นมานะครับ ไม่ต่อยอดให้ศิลปินที่มีแสงที่กำลังมีกระแสมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ ถ้าผู้นำองค์กรละเลยนะครับ ศิลปินที่มีแสงแบบนี้ แสดงว่าผู้นำองค์กรคนนั้นโง่สุดๆนะครับ มันก็เป็นธรรมดานะครับ FC ที่รักใครก็รักมันนะครับ แต่ผู้นำองค์กรเขาก็ต้องฉลาดนะครับ ศิลปินคนไหนที่มีแสงมีชื่อเสียง ผู้นำองค์กรเขาก็ต้องสนับสนุนศิลปินท่านนั้นนะครับ เพราะว่าสามารถทำงาน สร้างเงินสร้างรายได้ให้แก่องค์กร นะครับ ผู้นำองค์กรจะต้องสนับสนุนศิลปินที่มีแสงแบบนี้ นะครับ มันเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งนะครับสำหรับศิลปินที่ไม่มีแสง ผู้นำองค์กรก็ต้องเก็บไว้นะครับแต่ว่ามันก็สร้างความ ไม่พอใจให้กับ FC ของศิลปินท่านนั้นมีการขุ่นเคืองว่าทำไมผู้นำองค์กรไม่ส่งเสริมศิลปินของตนเองนะครับพยายามผลักดันทั้งที่ศิลปินของตนเองนี่ไม่มีแสง เลยนะครับไม่มีผลงานอะไรสักอย่างเป็นที่ต้องตาต้องใจของบรรดา FC ของสื่อมวลชนหรือว่าผลิตภัณฑ์สินค้าต่างๆไม่มีเข้ามาหาเลยสักตัวนะครับ แต่ว่า FC เหล่านี้นะครับคิดอคตินะครับชอบด้อยค่าคนอื่นไปแซะคนนั้นคนนี้ และก็จะดันศิลปินของตัวเองอย่างเดียวนะครับแบบว่าไม่ดูตาม้าตาเรือนะครับใครบ้างล่ะครับผู้นำองค์กรคนไหนเขาจะมาปั้นเขาจะมาสร้างศิลปินที่ไม่มีแสงที่ไม่ทำเงินให้องค์กรล่ะครับถ้าผู้นำองค์กร ปั้นคนที่ไม่มีแสงนั่นก็แสดงว่าโง่สุดๆเลยนะครับหาความร่มจมกับองค์กรนะครับ มันเป็นธรรมดาของผู้นำองค์กรเขาต้องฉลาดเลือกนะครับศิลปินท่านไหนคนใดที่มีแสงที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ผู้นำองค์กรเขาก็ต้องสนับสนุนศิลปินท่านนั้นนะครับเป็นที่ชื่นชอบของ FC เป็นที่ชื่นชอบของมวลชนของมหาชนนะครับมีกระแสมีความดังไปที่ไหนมีแต่คนห้อมล้อมเข้ามาหานี่แหละครับ ต้องเข้าใจบริบทของผู้นำองค์กรนะครับ FC ทุกท่านมันมี FC คิดลบ คิดอคติ ด้วยความอยากได้อยากมีแต่ว่าไม่ดูศิลปินของตนเองนะครับ เพราะความที่มี FC ประเภทนี้แหละครับที่ชอบคิดลบๆชอบไปแซะศิลปินท่านนู้นท่านนี้นะครับ ไปว่าให้เขานะครับมันก็ต้องโดน FC อีกฝั่งหนึ่งออกมาโจมตีโต้ตอบกันนะครับ มันเป็นโลกของโซเชียลนะครับในเมื่อคุณไป ตำหนิเขาก่อนเขาก็ต้องตำหนิคุณนะครับแต่จริงๆแล้วคุณต้องให้เกียรติผู้นำองค์กรเขานะครับ เขามีวิสัยทัศน์เขาฉลาดนะครับไม่ใช่ว่าเขาโง่นะครับถ้าหากเขาไม่ฉลาดป่านนี้องค์กรเขาไม่เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาอันดับหนึ่งจนป่านนี้หรอกครับนะครับ FC ผู้มืดบอดทั้งหลายนะครับจงมองที่ตัวเอง นะครับอย่าสร้างปัญหาให้กับศิลปินน้อยของคุณนะครับ ทุกองค์กรนะครับไม่ว่าผู้นำองค์กรไหนก็ตามนะครับเขาย่อมรักศิลปินในองค์กรของเขาตัวศิลปินเองเขาก็รักสามัคคีกันนะครับแต่มันมีปัญหาก็เพราะ FC ประเภทคิดลบๆนะครับ ที่มีอคตินะครับไม่ใช้สติปัญญาตรึกตรองปัญหามันเกิดจากอะไรนะครับมัวแต่ดันทุลังจะเอาให้ได้เอาให้ได้แต่ศิลปินของตัวเองมันไม่มีแสงนะครับจะดันยังไงมันก็ไม่ดังนะครับมันต้องรอช่วงเวลานะครับต้องรอว่าศิลปินของท่านนี่มีผลงานอะไรเป็นที่ต้องตาของ FC มหาชนทั้งหลายนะครับมันต้องพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่แหละครับ ดังที่บอสโจโพสต์นี่แหละครับ พ่อไม่เคยปิดกั้นดับฝันใคร พ่อรักทุกคน เดี๋ยววันที่ใช่ในเวลาที่เหมาะสม สิ่งดีงามจะเป็นตัวจัดสรรเอง ขอให้ทุกคนสร้างตัวตนพัฒนาตัวเอง วันข้างหน้าจะเป็นของหนู สู้ๆ เด็กๆทุกๆคน พ่อขอเป็นกำลังใจ ส่งพลังเติมฝันให้ทุกคนสู้ๆนะ นี่แหละครับ ดังที่บอสโจโพสต์นี่แหละครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่กาลเวลา กาลเวลาที่เหมาะสมนะครับ ว่าศิลปินท่านนั้นบ่มเพาะถึงจุดหรือยังที่จะสนับสนุนให้เป็นศิลปินนะครับ ให้มีผลงานเพลง มันต้องดูที่ตัวศิลปินด้วยนะครับ FC ทุกๆท่าน